ลองตรงกลางไม่บุญครับ
ลองทรงกลาง
แม่นครับ
สวยแล้วน้องแคน
<laughs> สูงจ้ะนะ
ฮะ
นิดนึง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 
สวยแล้ว
นิดนึงแบบ
อันฝนตก
โห
ฝนตกอย่าว่าไฟดับเด้อ ห่วยห่วยห่วยไฟตก ที่สิบ่แล้วเด้อ
ทีครึ่งหัวพอ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ โห
พี่ขับรถไปบอกการไฟฟ้าบอกว่าอย่าเพิ่งดับ มันไม่ครึ่งพี่ต้องตัด
ปั่นนั่นเด้บ่ตัดเด้
ตัดครับตัด
โอ้โอ้โหน่ะ โอ้ โอ้ขอบคุณสารคุณสาร
เอาช่วงไหนก่อนนะ
ลองตรงกลางไม่บุญครับ
ลองช่วงกลาง
แม่นครับ
สวยแล้ว
สูงจ้ะนะ
ฮะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
สวยแล้ว
นิดนึง นิดนึง
อ๋อเขามีแฟนคลับเนาะ คนรอได้นะครับเช้า
เออ
เหนื่อยเลย
ทำหน้าที่ไปน้อง มันมายาวครับ ให้มันตกลงมา
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาฟื้นวิชาครับมื้อนี้ ตัดผมให้หลานชายครับ บ่ได้ตัดโดนแล้วบ่รู้ว่าจะออกมาจั่งใดครับ รอชมกันครับ ต่อไปก็ หวีเล็ก หวีเล็กหวีเล็กต่อไป
บ่ายไม่รู้งานเลยไม่รู้งาน
เออ
โอ้มุมกล้องมัน
หลังจากที่ใส่ผมใหญ่ นะครับ
พี่ดูมีเด็กก็ปลูกกับใคร
เก็บ ทรงแล้วก็
หึ
เอาหวีเล็กเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งครับ
ห่วยห่วยห่วยไฟตก ที่สิบ่แล้วเด้
ทีครึ่งหัวพอ
ไม่ไม่ไม่
โอ้
ต่อไปก็ซอยนะครับ
มันไม่ครึ่งพี่ต้องตัด
มันนั่นเรียกว่าตัดเนี่ย
ตัดครับตัด
โอ้โอ้โอ้
คล้ายๆซอยออกซื่อๆบ่เอาความยาวเอาซ้ำเก่า
โอ้ โอ้
ครับครับก็ถามคือความยาวทำเก่าครับ
โอ้จะปิวจะปิว
เออ
โทรศัพท์โทรศัพท์จะปิว
ให้มันบางๆนะครับ ให้มันบางๆเลยครับ
เวลาซอยก็สังเกตนะครับ ส่วนหนาส่วนบางนะครับ ตรงไหนมันหนาก็ซอยออกแล้วก็
มันหนาผลครับ
เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นขั้นบันไดนะครับ ทั้งลมทั้งฝนครับพี่น้องครับบ่น่าสิรอดครับอาการนี้ครับ
นี่ต้องฝั่งนู้นอ่ะ โอ้
บ่รู้จะเสร็จบ่ครับ
ลุ้นว่าไฟไฟจะดับหรือ หรือว่าดับอะนะ
ยานอยู่
เก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้าย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงดับดับก็ไม่เป็นไรเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตัดดอก
เย็นดี
เย็นนี่พี่เย็นเย็นหมดเลย
สุดท้ายก็คือกัน นะครับ
I'm sorry
กันเพราะว่าบางที มันมีเส้นผมบางเส้นที่มันเกินออกมาก็กันให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เพื่อที่จะให้ ทรงผมมันมันคม มากับฝนอีหลีครับ บางที ทรงผม สายล่อฝนครับ ฝนเริ่มรินตกมาแล้วครับ
โอ้ขอบคุณตัดผลตัด
ตกใส่ครับ พายุเข้าครับ โอ้
พายุเข่าเลยว่ะ
เกือบหมดแล้วครับพี่น้อง
แปดก้า เออค่อยๆเออ
เอาพี่น้อง ผม Keng Baotaiban ขอลาพี่น้องไปมื้อนี้ครับฝนตกสาดแห้งครับ เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับ
โอเคแค่แค่นี้แหละไป พอแล้วพอแล้ว